ถ่ายเลย นี่เพิ่งมาไปรับจากไปรษณีย์มานะครับ ล่าสุด สั่งมาจาก eBay ประมาณพัน พัน พันหกพันประมาณนะ1,600เป็น Avenger นะครับ ของ Upper Deck ปี 2022 Fleer Ultra หลังจากที่เราแกะอันนี้ไปแล้วนะ อันนี้เป็น box set อันนี้เป็น Blaster ใช่ไหม เขาเรียก Blaster Box ก็เปล่าสักอย่างนะฮะ จะมีเนี่ยฮะ จะมี 6 การ์ดต่อแพ็ค แล้วก็จะมี 3 แพ็ค per box ก็คือมี 3 ซองทั้งหมด 18 ใบ มาลองแกะดู ว่าจะได้อะไรบ้าง อันนี้ชิมลาง สั่งมาชิมลางว่ามันต่างจากของเดิมยังไง ของเดิมนั้นก็ไม่ค่อยได้ ได้ไอ้ซองดำอันเดียวแล้วก็ดูไม่ค่อย <laughs> อลังการเท่าไหร่ ใบที่รันก็มี2ใบมั้ง ได้ Checkmate อะไรเงี้ย ตัวพวกเมดิเลียนก็ง่อยๆ เปิดข้างหรือเปิดบนเนี่ย เอ๊ะ ตรง อ๋อ มันให้เปิดทางนี้เหรอ กำลังหาเหลี่ยมเปิดอยู่นะ ไม่เปิดทางนี้นะ มันเหมือนจะให้เปิดด้านนี้ ด้านข้าง มี3ซอง มาดูว่าจะได้ไอ้นี่หรือเปล่า เนี่ยเป็นการ์ดคัดแบบเนี้ย เขาเรียกจัมบารายานะครับ จากการ์ดนี้ก็จะดีหน่อย เป็น Ultra Power ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ดูแพ็คแรก ของเราได้อะไร มันฉีกไงวะเนี่ย ฉีกกลางได้ไหม หาเหลี่ยมก่อน การ์ดเขาจะเป็นการ์ดหนานะครับ เราก็เลยเตรียมอันนี้ไว้แล้ว นี่เพิ่งสั่งมา top load ขนาด 100 PT นะฮะ 100 PT อันนี้เป็น sleeve 130 ของเขาไม่มี 100 ก็เลยเอาใหญ่ไว้ก่อน ยังไงก็ใส่ได้แน่ๆ เผื่อได้การ์ดอะไรดีๆ อ๋อ ฉีกได้แล้ว Endeavor ว้าย ใบแรกก็เป็น Beast Base Card นะครับ สีเงินนะ มันจะเป็นสีเงิน อันนี้ก็เป็น Miss America ชาเวตของเราธรรมดา อันนี้เป็น Mighty S ป่ะ เป็นสีรู้สึกจะเป็นทองแดงนะอันนี้ Earth Mighty S Earth Mightiest Spin Off เป็นปกหนังสือ เอ้า run นะ run 500ทองแดง545โอ้ย run เยอะเหลือเกิน อ๋อนี้เป็น Green Parallel Patriot นะครับ ไม่มีอะไร ไม่ run นะ Green แล้วก็น่าจะมีใบเดียวที่ run อันนี้เป็น Artist Spotlight Carlos กรอบเงินธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็ได้ Endeavor Beyonder สีเงิน run ก็ต้อง ให้เกียรติซะหน่อย run 500ก็เถอะ run สูงมาก run ทองแดง ขออนุญาตใส่ มาไปแล้วหนึ่งอย่างไว เดี๋ยวแกะไอ้นี้ต่อ Forbidden อีกสัก3กล่อง โอ้ขาดเลย จะไปยังไงเนี่ยมันฉีกขนาดนี้อะ ออกข้างเลย เหมือนจะเป็นปกอะไรสักอย่าง Nick Fury นะครับ base card อันนี้ก็ base card Hyperion โอ้นี่ Captain Marvel แบบบางนะครับ การ์ดบาง รู้สึก เป็น Ultra Star นี่น่าจะมีแต่จะเป็นแบบเนี้ย ไม่ run นะ เป็น Captain Marvel เดี๋ยวใส่ sleeve บางให้ เรามีไหม sleeve บางอ๋อไม่ได้หยิบมา อันนี้เป็น Silver Surfer เอ้ย ไม่ใช่ Quicksilver Quicksilver แบบ Parallel Green Parallel Silver Age ไม่ run Earth Mightiest Spin Off สีขาวแล้วก็ Jessica Jones ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า โอ้โห ง่อยยิ่งกว่าง่อย ง่อยกว่า Mightiest Base card ดูค่อนข้างง่อย มีคนมาขายครบเซตนะ ถูกๆ200อะไร ใบยี่ใบไม่กี่ตังค์ ใบธรรมดา ใบเบส นี่เป็นปกก็เปล่า ก็ไม่ได้รันในสุดโอ้แกมบิดนะครับแกมบิด base card ตันอเมริกา base card เมเดเลียน อาเลสเมเดเลียน รันเปล่า ไม่รันด้วยโอ้โถเอ้ยเงินธรรมดา แล้วก็ได้ อามาดิอุสโชครับ แบบเขียวไม่มีอะไร เอาแล้วก็เป็น Black Widow Silver Age แล้วก็ ไทกราโอ้โห แบบธรรมดา ผมมีรันใบเดียวโคตรห่วยก็ได้อันนี้มาอันนึง การ์ดบาง นี่คือดีที่สุดแล้วที่มันได้เหรอเนี่ย รัน500โอ้โห ซื้อบล็อกน่าจะดีกว่า ห่วยเลยแหละ <laughs> โอ้ดีแล้ว ไม่ซื้อเยอะ โอเค สรุปก็คือได้อันนี้นะ ดีสุด Mighty S เนี่ย500 รัน549โอ้โห รันโคตรสูง ปกการ์ตูน ผมไม่มีอะไรจะ เผื่อเอาไปใส่โชว์ ทองแดงอะโชว์ทองแดง top load มันเยอะ ซื้อมาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ <coughs> ใส่ซะหน่อย อันนี้เดี๋ยวไปหา ซอง ไม่ได้เอาซองบางมาเดี๋ยว โอเค อันนี้จะมีเฉพาะ Blaster เนี่ยถ้าลายนี้น่าจะดี ลายหมุนหมุนเนี่ย อันนี้มันเป็น star Ultra Star ธรรมดา จบนะจ๊ะ